สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะคะ วันนี้เจอกับเราสองคนค่ะ ดิฉันหทัยชนกสมมิตรค่ะ
และผมสิงห์สุวรรณสิงห์คำครับ
ในรายการก็มีเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำเลยนะคะ
เราไปเริ่มกันที่ช่วงแรกกันก่อนนะครับกันที่ช่วงสาระน่ารู้นั่นเองไปเริ่มกันที่สหรัฐอเมริกานะครับทางด้านของนางศรีสุดาวนภิญโญศักดิ์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้ร่วมกันกับทางด้านของสำนักงานนิวยอร์กได้มีการจัดงานแสดงภาพถ่ายที่ชนะการประกวดโครงการ My Thailand My Story ร่วมกับ National Geographic Society ซึ่งมีการจัดขึ้นผ่านทางเว็บไซต์สำหรับผู้ชนะนะครับได้แก่นางสาวเยนเบตเป็นชาวฟิลิปปินส์ครับโดยงานนี้ก็ได้มีการจัดขึ้นที่ร้านใจยาสอง Avenues นะครับที่แมนฮัตตันของในรัฐนิวยอร์กนั่นเองนะครับซึ่งงานนี้ครับทางด้านของนางศรีสุดาก็ได้มีการจัดงานเลี้ยงอำลาตำแหน่งแล้วก็แนะนำตัวทางด้านของนางศรีมาลาวราภาสกุลผู้อำนวยการคนใหม่โดยมีทางด้านของนายปรีชาแก่นสารองกงสุลใหญ่ณนครนิวยอร์กไปร่วมงานกันด้วยครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นงานที่น่ารักมากๆด้วยนะคะ มาต่อกันที่สาระที่สองนะคะ ไปกันที่ประเทศโปแลนด์ค่ะ นายบรรสารบุญนาค เอกอัครราชทูตณกรุงวอร์ซอนะคะ ได้จัดโครงการกงสุลสัญจรประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ไปบริการชาวไทยทางตอนใต้ของโปแลนด์นะคะ เยี่ยมชุมชนไทย เยี่ยมพ่อครัวไทย พนักงานนวดที่ร้านไทยแพนค่ะ แล้วก็เยี่ยมพนักงานบริษัทสขอนแก่นที่ร่วมทุนกับโรงงานพารูเซลของโปแลนด์นะคะผลิตผลิตภัณฑ์เนื้อในรูปแบบอาหารไทยส่งขายทั่วยุโรปนะคะ จากนั้นไปบริการค่ะที่เมืองซาโคปาเน่นะคะ เยี่ยมชุมชนไทยที่ทำงานร้านอาหาร และพนักงานร้านนวดปรากฏว่ามีชาวไทยไปรอรับบริการและก็พบท่านทูตกันอย่างมากมายทีเดียวค่ะ
ในช่วงต่อไปครับพบกับช่วงสัมภาษณ์พิเศษและนาทีธรรมนาทีทองครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมยังอยู่กับคุณกุลฉัตรศรีสว่างนะครับหรือว่าคุณปุ๊กกี้สวัสดีครับนะครับพี่ปุ๊กกี้ครับอ่านะครับวันนี้เรายังสนทนากันอยู่ในเรื่องของสมาคมคนไทยสวัสดีลอมบาร์เดียนะครับตอนนี้ก่อตั้งมาเจ็ดเดือนแล้วมีสมาชิกกี่ท่านแล้วครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ อ่าตอนนี้ สมาชิกหนึ่งร้อยแปดสิบหกท่านค่ะ
อืมโอ้ก็ถือว่าได้รับการตอบรับที่ดีพอสมควรนะสำหรับสมาคมใหม่นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่า ในหลักจริงๆแล้วในหลักของสมาคมเราก็มีตัวมีคนที่ให้ความสนับสนุนเรานะคะเช่นทางสถานทูตก็สนับสนุนแล้วก็มี
ครับ ครับ ครับ
ผู้ใหญ่ทางมิลานก็คือท่าน ท่านกงสุลกิตติมศักดิ์ไทยท่านคุณแอนเบโตวิจิลิโอนะคะใครที่จะมา
ครับ ครับ
อยู่อิตาลีในเขตลอมบาร์เดียไม่ต้องกลัวว่าจะเหงาหรือว่าไม่มีคนรู้จักนะคะ
ครับ
อย่างน้อยเรามีสมาคมคนไทยสวัสดีลอมบาร์เดียเป็นพี่น้องชาวไทยเป็นครอบครัวชาวไทยอยู่ที่นี่นะคะ
อืม ครับ ครับ ครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสมาคมใหม่นะครับซึ่งเพิ่งก่อตั้งเองนะครับยังไงก็มาอยู่รวมกลุ่มกันจะได้ร่วมกันสืบสาน
ใช่ค่ะใช่ค่ะถูกต้อง
วัฒนธรรมไทยนะครับแล้วก็ชุมชนไทยเข้มแข็งด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญครับคุณปุ๊กกี้ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
Welcome to Thailand, boys.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
เราแต่ละคนมีเวลาเท่ากัน กล่าวคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันเหมือนกัน แต่ว่าทั้งๆที่มีเวลาเท่ากันอย่างนี้ ทว่ามีเพียงบางคนเท่านั้นที่ได้รับประโยชน์จากเวลาอย่างคุ้มค่า ในขณะที่บางคนนั้นกลับได้รับประโยชน์อย่างไม่คุ้มค่า ถามว่าทำไมใครบางคนทั้งๆที่มีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อหนึ่งวันเหมือนกัน จึงได้รับประโยชน์มาก แล้วทำไมบางคนจึงได้รับประโยชน์น้อย คำตอบก็เป็นเพราะว่าคนที่เขาได้รับประโยชน์จากเวลาอย่างคุ้มค่านั้น เป็นคนที่รู้จักจัดสรรเวลาอย่างลงตัวที่สุด ทำอย่างไรเราจึงจะจัดสรรเวลาอย่างลงตัวที่สุด ก็ขอตอบง่ายๆว่า เวลาที่เรามีงานหลายๆอย่างพร้อมกัน เราต้องมานั่งถามว่า อะไรคืองานสำคัญที่สุด อะไรเร่งด่วนที่สุด ทำเรื่องนั้นก่อน ถ้าทำได้อย่างนี้เมื่อไหร่ ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการจัดสรรเวลาอีกต่อไป เหนืออื่นใดถ้าทำได้อย่างนี้ เวลาก็ถูกใช้อย่างคุ้มค่า งานก็มีประสิทธิภาพ
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellent in Quality Excellent in Services
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ท่านผู้ชมครับช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศในวันนี้นะครับผมอยู่กับท่านพีรพลพีรานนท์นะครับท่านเป็นเลขานุการเอกอ๋อขออภัยครับเป็นเลขานุการโท แล้วก็เป็นเจ้าที่ฝ่ายกงสุลประจำสถานเอกอัครราชทูตไทยณ คูเวตนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ พูดถึงเรื่องของคูเวตเนี่ยก็ประเทศมุสลิมแน่นอนนะครับปัจจุบันเนี่ยมีคนไทยไป
ครับ
ใช้แรงงานอยู่ที่นู่นมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับในประเทศคูเวตนะครับมีคนไทยพำนับอยู่ ประมาณ สองพันห้าร้อย คนนะครับ
ครับ
ซึ่งในจำนวนนี้เนี่ยก็เกินครึ่งนะครับเป็นผู้ใช้ผู้ใช้แรงงาน ซึ่งก็จะไปทำงานในอุตสาหกรรมต่างๆนะครับเช่นอุตสาหกรรมน้ำมันและแก๊สนะครับ สปานะครับร้านอาหาร เย็บผ้า
ครับ
ซึ่งขับรถหนักนะครับก็ แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งซึ่งเราไม่ค่อยเป็นห่วงนะก็คือพวกแอร์ แอร์นะครับซึ่ง คูเวตแอร์เวย์ทำงานที่คูเวตแอร์เวย์มีประมาณ สี่สิบกว่าคนนะครับพวกนี้เขาก็จะสามารถที่จะดูแลตัวเองได้แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่ทำงานตามไซต์หรือโครงการต่างๆนี้ก็ก็น่าเป็นห่วง เพราะว่า เอ่อด้วยด้วย การที่เขาไม่อาจสื่อไม่อาจสื่อสาร
เรื่องของภาษา
เรื่องของภาษานะครับซึ่งเป็นอุปสรรคแล้วคนที่นั่นเองเนี่ยก็
ครับ อือฮึ
ไม่ค่อยจะรู้เรื่องภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคนที่คนคุมงานอีกที
ครับ ครับ
ไม่ใช่คนไทยอาจจะเป็นคนอียิปต์คนซีเรียคนเลบานอนซึ่งบางทีก็จะเป็นปัญหาพอสมควร
ครับ ครับแล้วสิ่งที่ทางสถานทูตไทยในคูเวตเนี่ยให้การดูแล
ครับ
แล้วก็แก้ปัญหาให้บ่อยครั้งคือเรื่องอะไรครับ
ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นเรื่องเอ่อการหักเงินเดือนโดยที่เขาไม่ได้แจ้งให้คนของเราทราบ
ครับ อือฮึ
ซึ่งเราก็ต้องเข้าไปคุยกับเขาแล้วก็
ครับ
เป็นเป็นเรื่องที่แปลกครับที่คูเวตเอ่อซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะนำเขาจะนำแรงงานจากต่างประเทศเข้ามาทำนะครับเพราะว่า คนคูเวตเองเนี่ย เอ่อคือรัฐเขาเลี้ยงดูอย่างดีนะครับตั้งแต่เกิดจนตายเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำงาน
ครับ ครับ อืม
ฉะนั้นงานและยิ่งงานระดับล่างเนี่ยเขาก็ ถือว่าเขาไม่ทำ
ครับ
แล้วก็ เขาก็จะกดขี่แรงงานพวกนี้
ครับอือฮึ
โดยที่เขาไม่ค่อยบางทีเขาเหมือนเขาไม่ได้มองว่าคนต่างชาติเป็นมนุษย์อะคือทำให้ทำงาน
อือฮึ เหมือนจ้างมา
ร้อนแค่ไหนก็ให้ทำแล้วกดขี่ทุกแบบนะครับไม่ว่าจะหักค่าอาหาร
อา ครับ ครับ
หัก หัก ค่ารักษาพยาบาล
ครับ
ค่าทุกๆอย่างทั้งๆที่ในสัญญาเนี่ยมันมันมันควรจะมันควรจะ มันควรจะรวมอยู่ด้วยนะครับ
ครับ
ก็อยากจะแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบหรือว่าคนที่คิดว่าจะไปทำงานที่คูเวตนะครับ ว่าควรจะในสัญญาจ้างเนี่ยควรจะมีการรับรองเอกสารจากทางสถานทูต มันเป็นผลประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะฮะเพราะว่า เมื่อเมื่อมีสัญญาจ้างมาเนี่ยผมจะต้องไปตรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องไปตรวจว่ามีงานจริงไหมสถานที่ทำงานเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับเราก็จะช่วยสกรีนได้ในขั้นหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นประโยชน์
อือฮึ ครับ ครับ เรียกว่าเอกสารสัญญาในระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างเนี่ย
ครับ
อย่างน้อยเอามาผ่านสถานทูตสักนิดหนึ่ง
ใช่ครับเพราะว่าเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยเราจะเราจะได้ใช้สัญญาตัวนี้เป็นตัวไปแจ้งกระทรวงแรงงานของคูเวตเพื่อที่เขาจะได้ดำเนินคดีกับคนกับนายจ้างต่อไปครับ
ครับ ครับ และที่สำคัญก็ต้องเตือนคนไทยที่จะไปทำงานในคูเวตด้วยว่า วิธีเขามองคนไทยที่ไปเป็นลูกจ้างเขา เขาไม่ได้มองอย่าง อ่า มนุษยธรรมสักเท่าไร อาจจะมีการกดขี่ข่มเหงได้นะครับ
ครับ ผมอาจจะเป็นมองคนมองในแง่ลบไปหรือเปล่าครับแต่มีอีกอย่างที่ผมอยากจะเตือนก็คือว่าช่วงนี้นะครับมามีเทรนด์ในสัก
ครับ ครับ
สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเรื่องเรื่องนวดสปาเนี่ยเริ่มจะมีปัญหาแต่ใน
อือฮึ
จะเป็นผู้ชายนวดผู้ชายครับที่จะมีปัญหาส่วนในคูเวตเนี่ยผู้หญิงนวดผู้ชายไม่ได้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะมีปัญหาก็คือว่าประเทศคูเวตไม่ใช่ประเทศท่องเที่ยวครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่รักร่วมเพศหรือ ที่มาท่องเที่ยวเนี่ยจะโดนจะโดนคนคูเวตเนี่ยมา
ครับ
เหมือนแบบหลอกให้ไปทำงานประเภทนี้
อืม ครับ ๆ
ซึ่งในบางครั้งเนี่ยมันน่ากลัวเพราะว่าคนที่ชักชวนเข้าไปเนี่ย เป็นผู้ที่มีอิทธิพล
ครับ
ในระบบทางการของคูเวตนะครับบางทีถ้าท่านไปอย่างนี้เนี่ยท่านเสี่ยง
อืม ครับเพราะฉะนั้นเรามาระวังกันไว้นะครับไปคูเวตก็ ตรวจสอบให้เรียบร้อยยังไงก็สอบถามสถานทูตสถานกงสุลไว้ก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณคุณพีรพลครับที่ให้เกียรติร่วมรายการสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
มากันที่ช่วงปฏิทินต่างแดนนะคะ เราไปดูกันที่ปฏิทินแรกกันก่อนนะคะคุณผู้ชมไปกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะคณะกรรมการโครงการฝันที่เป็นจริงค่ะ ก็รับมอบรถตู้เพื่อใช้ในกิจกรรม โครงการจากนางอัศราภักเกตทองนะคะ เจ้าของร้านภูเขา แล้วก็นำไปทำพิธีเจิมเพื่อสิริมงคลที่วัดป่าธรรมชาติ เมืองลาพวนเต้รัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ
ส่วนปฏิทินที่สองของเราวันนี้นะครับไปกันที่ประเทศสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ครับทางด้านของนายวราวุธชูวิรัตน์เอกอัครราชทูตณกรุงอาบูดาบีก็ได้มีการนำคณะเจ้าหน้าที่จัดโครงการกงสุลสัญจรไปบริการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในรัฐอาบูดาบีพร้อมทั้งมีการไปเยี่ยมนักเรียนไทยมุสลิมจำนวน หกสิบ คนซึ่งก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนในเมืองแห่งนี้ด้วยนั่นเองนะครับ
ก็เป็นในส่วนของปฏิทินต่างแดนที่นำมาฝากกันด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชมค่ะที่มีเรื่องราวข่าวสารดีๆแบบนี้แล้วก็อยากจะให้คุณผู้ชมท่านอื่นๆได้รับทราบก็สามารถส่งเข้ามาให้พวกเราได้ประชาสัมพันธ์กันได้นะคะส่งมาที่อีเมลของเราค่ะ thai overseas one at gmail dot com ค่ะ
หรือว่าถ้าหากว่าใครพลาดไปอยากดูรายการย้อนหลังก็ได้เหมือนกันนะครับเข้าไปที่
ค่ะ
YouTube พิมพ์คำว่า Thailand Report แล้วตามด้วยวันเดือนปีหรือว่าจะรับชมผ่านทางช่อง Bangkok ที วี ในเครือเจริญเคเบิลทีวีหรือว่ารับชมผ่านทางอินเทอร์เน็ตก็ได้เหมือนกันครับ
ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของ Thailand Report ของเราประจำวันนี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามค่ะเราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน